Hello everybody. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ my body my body แปลว่าร่างกายของฉันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำศัพท์ เจ็ด ข้อกันนะคะ เกี่ยวกับ body นะคะ เราก็เขียนตัวครึ่งบรรทัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึก spell that กันนะคะคำที่หนึ่งนะคะ H A N D ออกเสียงค่ะ hand แปลว่ามือค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ A R M arm แขน คำที่สามค่ะ ตัว F นะคะ F I N G E R S fingers ออกเสียง S นะคะ นิ้วมือ คำที่สี่ค่ะ B O D Y body แปลว่าร่างกายค่ะ เรามาดูคำต่อไปนะคะคำที่ห้าค่ะ F O O T foot แปลว่าเท้าค่ะ คำที่หกค่ะ L E G leg ขา คำที่เจ็ดค่ะ T O E S toes แปลว่านิ้วเท้าค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ ต่อจากหน้า A B C เลยนะคะ เขียนให้เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูฝ้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.